AI วิเคราะห์ข้อมูลฟุตบอลประจำวันที่ 5 มิถุนายน 2024 ศึกกระชับมิตรทีมชาติ ทีมชาติฝรั่งเศสเปิดบ้านเจอกับทีมชาติลักเซมเบิร์กเวลา 2 นาฬิกา มาดูสถิติของทั้งสองทีมใน 20 นัดหลังสุด เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส 20 นัดหลังสุด ชนะ 14 เกม เสมอ 2 เกม แพ้ 4 เกม ยิงประตูได้ 53 ประตู เสียประตู 20 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติลักเซมเบิร์กเล่น 20 นัดหลังสุด ชนะ 8 เกม เสมอ 6 เกม แพ้ 6 เกม ยิงประตูได้ 24 ประตู เสียประตู 32 ประตู สถิติการเจอกันทั้งหมด 4 ครั้งหลังสุด ทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 0 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 1 ประตู มาต่อกันที่ทางฝั่งของทีมชาติลักเซมเบิร์ก ชนะ 0 เสมอ 1 แพ้ 3 ยิงประตูไปได้ 1 ประตู เสียประตู 7 ประตู ผลงาน 5 นัดหลังสุดของทั้งสองทีม เริ่มด้วยผลงาน 5 นัดหลังสุดของทีมชาติฝรั่งเศส ชนะ 3 เสมอ 1 แพ้ 1 ยิงประตูไปได้ 23 ประตู เสียประตู 7 ประตู ต่อกันด้วยที่ทางฝั่งของทีมชาติลักเซมเบิร์ก ผลงาน 5 นัดหลังสุด ชนะ 3 เสมอ 0 แพ้ 2 ยิงประตูไปได้ 7 ประตู เสียประตู 5 ประตู มาต่อกันอัตรากันได้เสียประตูของทั้งสองทีมกัน เริ่มด้วยทางฝั่งของทีมชาติฝรั่งเศส จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 65%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 35%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 2.65 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.00 ประตู มาต่อทางฝั่งของทีมชาติลักเซมเบิร์ก จบเกมสกอร์สูงกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 40%จบเกมสกอร์ต่ำกว่า 2.5 ประตูอยู่ที่ 60%ค่าเฉลี่ยการทำประตูได้อยู่ที่ 1.20 ประตู ค่าเฉลี่ยการเสียประตูอยู่ที่ 1.60 ประตู คาดการ 11 ตัวจริง และแผนการเล่นของทั้งสองทีม ทางด้านของทีมชาติฝรั่งเศสจะมาในแผน 4-2-3-1 มาต่อกันที่ทางด้านของทีมชาติลักเซมเบิร์กจะมาในแผน 4-5-1 AI คาดการผลการแข่งขันระหว่างคู่นี้จะจบที่ทางทีมชาติฝรั่งเศสจะเป็นฝ่ายชนะ และจบเกมด้วยผลประตูสูงกว่า 2.5 ประตู และจะมีประตูทั้งหมดในเกมนี้ 4 ประตู คาดการผลสกอร์ของเกมนี้จะอยู่ที่ทีมชาติฝรั่งเศสจะชนะทีมชาติลักเซมเบิร์กด้วยผลสกอร์ 3 ประตูต่อ 1 ขอขอบคุณสำหรับการรับชมครับ หากชอบคลิปนี้ สามารถกดไลค์กดแชร์ได้เลยนะครับ